แต่ว่าตัวนี้นี่ไฟมันสีโบอันเปลืองไปใช่เนาะ
นั่น
เฮาดังใช่แล้วมันอ่าไฟเฮาอ้วนหันอ้วนนี่นะมันนั่นสุกอันนี้นะเจ้าสิขุดด้านลงพื้นพุ่นบ่หรือหรือว่าสิชุดขุดชุดชอดสิบ่
ชอดเจาะ
โอ้แบบแบบล่วงเข้ามาเลย
นั่นแหละ
โอ้
ต้องใช้พื้นนี่
อืมอืมอืมแสดงว่าเฮาต้องได้เฮ็ดลึกๆลงเติบหนึ่งก่อนเนาะอ่าเจ้าไปตัดอ้อยเจ้าเจ้านอนเข้าไปเป็นไรเนาะ
นอนกับบนุ่ม
โอ้นอนกับบ่นุ่มสองคนน่ะ
นั่นแหละ
เออออกน้ำมันกันเที่ยวมาแล้วเป็นไงเจ้า บ่มันบ่คุ้มเนาะ
โอ้มันบุคุ้มนะมันไก่
อ่าเบิ่ง
เฉพาะอันนั้นกลับไปกลับมาก็แสนหนึ่งเลย
เออ โอ้เนาะเปิดภาพขึ้นมากะ อ่าทางสาวอ้วนเพิ่นก็หาบน้ำย่องย่องย่องอยู่พี่น้องเลยเนาะ อ่าผู้เป็นผัวกะ จังไดบาดนี้ เตรียมดังไฟ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแรงพี่น้องเลย ฮ่าโธ่ จังไดสาวอ้วนเปลี่ยนมากินน้ำ สร้างก๊อกนี่หรอบ่บัดนี้อืมเนาะเอาสบายดีสบายดี โดยโดยสบายดี ได้ยังกินแรงมื้อนี่
ปลาเผา
ปลาเผาเออรอดไปชะรอดไป ปลาเผาตำบักทั่วนี่เนาะเบิดเถอะเข้ากันคักอลาดพี่น้องเอ้ย พูด อ่าทางในบ้านผู้เพิ่นอ่ามีการคบงันพี่น้องเนาะเปิดลำเปิดเพลงอยู่เว้าหลายๆก่อนบ่ต้าเนาะจังหน่อย มันสิติดลิขสิทธิ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอา จังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเอาว่ามาต่ออีกคลิปก่อนเนาะยังบ่ได้กลับบ้านกลับซองพี่น้องเอ้ยจบคลิปนี้ก็คือสิได้ อ่ากลับมือเฮือนมือซานก่อนเนาะมื้อนี้แฮงมื้อวันพระวันศีลอยู่ได้พี่น้อง อ่าระวังรถอ่าไอ้โหดแมลงนี่ เนาะ อ่าวันศีลอ่าเพลงครับ นะเบิ่งคนบ่ส่งขี้ย่านผีดอกเบิ่งคักละ
มีแต่ผีย่าน
มีแต่ผีย่านว่าเลยนะ เนาะอืมอืม เอาบ่หยอกได้พี่น้องเนาะอ่า
น้ำขึ้น
มันมีโพนสิคอยว่า อันคุดอันเป็นวงอะนะแล้วก็ตั้งหม้อช่วยจักว่า มันบ่รวบไปรวบมาสิจัก
เฮ็ดแบบเฮ็ดแบบเต่าเนาะ
เออลอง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 
เต่าดังพื้น
มามาใช้ไอ้โหดเสียมดิ
มันบ่ได้ดอกห่าง
บ่นะนี่เขาก็เอาบนกระนอกขนานี่
เอาแบบอยู่เดินเลยเนาะ
หัวเสียมอยู่สวน
เออเอาเว้าเลยเห็นแล้วนะเนาะลองเบิ่งก่อนนะ นี่นี่นี่เรือบอลนี่เนาะจักก็เหมาะจักนี่ไปเอาเบิ่งให้เออโธ่
ทีแรกพากันทิ้ง
อืมอ่าขี้เหงื่อมันเอาไว้ดีๆเด้อขี้เหงื่อมันเด้อผู้ใดทีมชะชายเพิ่นบ่ให้กินได้เอาพากันสบายดีเด้อเออเฮียนนบมือสบายดีแหละอ่าเออโอ้ยเนาะมีแต่ผู้เฮ็ดจบๆเว้ยไปแต่ได้กินขนมดุอยู่หรอกไงนี่อ่าหรือเรือบนไหนสะอ้วนเหมาะสะอ้วนเรือเฮ็ดน้ำให้นานะรู้บ่
เฮ็ดมานาก็ได้
เนาะสิเป็นหยังเนาะแต่ว่าอยู่นี่นี่ล้มลวงคักอยู่
แต่ว่า
ขี้ฝุ่นบ่ขี้ฝุ่นมันง่ายง่องโพดเนาะแต่ว่าเฮาซื้อเตามันบัดมันดังทานน่ะเนาะอ่ากับมัน
พูด อันนี้ก็เฮ็ดบ่เกินสามมื้อเท่านั้นนะ
ใหญ่ๆลูกลิ้น
ลูก
มุนปุ้ย
เลย
<laughs> แตกอะเนาะ
เลย
โอ้ยผู้ใดขี้ดื้อนะผู้ใดขี้ดื้อเพิ่นสิจับอ่าอ่าไผขี้ดื้อกว่าหมู่นี่ชี้มือขึ้นเบิ่งบ่มีผู้ใดจะฮู้กว่าหมู่นี่ชี้มือเบิ่งโอ้ยบ่มีทั้งอ่าดื้อบ่มีทั้งฮู้บาดนี่เนาะอืม <laughs> เอาหยอกน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเอาบ่ได้จ้ะวะ
เอาเลยนะ
ตามตะพังเลยเนาะเป็นตาแข็งๆเนาะเออเอาเอาบนแข็งๆแน่นหนารู้ได้พอดีก้นหม้อจุ๊บลงรถง่ายดี
อยู่ป่าอ้อยก็เฮ็ดจังซี่เอาละ
ฮะ อยู่
พอบ่มีเคียง
เอออยู่บ่อ้อยเฮ็ดอันนี้แม่นบ่
แม่น
ง่ายเนาะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเนาะปะโทรศัพท์ไว้ก่อนอ่าลงคลิปพี่น้องเนาะเออ
แม่แม่ย่าน
เออ อันนี้นี่เฮาอันนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดแปลวที่เนาะ
บ่ได้เฮ็ด
อ่าทางก้นมันนี่เฮ็ดเอาเฮ็ดปุงกว้างบ่หรือว่าแบบใดแต่เห็นอยู่พี่น้องเนาะอ่าเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าตัวนี้นี่ไฟมันสิบ่อันเปลืองไปใช่เนาะ
นั่น
ถ้าเฮาดังซั่นแล้วมันอ่าไฟเฮาอ้วนหันอ้วนนี่น่ะมันนั่นสุกพี่น้องนี่นี่ห้วยพื้นจักสาม สี่โดนนี่ก็จักสุกแล้วนี่ฟังเบิ่งชาวว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเพิ่นชดช่วยเข้ามาแล้วก็คือสิอ่าโจะก้อนเรื่องไปตัดอ้อยกันเนาะ
นั่นแหละ
อ่าเพราะว่าเขาก็อยู่ซอยอ่าเวียกซอยงานเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าหมอหนุ่มแล้วก็ฟังเบิ่งเราเนาะอ่าแล้วอันสร้างเพิ่นอันนี้พุ่นละ จกเจ้ากับท่านมีบ่
ยัง
อืม คือผ้าเบานุ่มกับซ้ำซองนิ้วนี่พี่น้องเนาะ มาตอนบิดนะ แล้วก็มี ไปก็บ่จิตบ่ซื้อบ่ให้ตอนนะหรือว่าไปพี่น้องลืมละ คือว่าบ่จิตบ่ซื้อจกซื้อส่วนซื้อจัง หลายคนอยู่นะช่วงอ่าบ่าวนุ่มนะ นี่ยามหน้านี่เป็นตะลุกใส่เบ็ดกบก็ได้เลยตัวนี้
แม่น
<laughs> แต่ว่ายอมหับทางบ้านเพิ่นนี่สามัคคีกันหรือพี่น้องเนาะเรื่องเฮ็ดทางนี่ ป๋อเขาเดียวนึงตอนเพิ่นแปลงทางนะ อ่า เผลอมือเดียวนะ มานี่เรื่องเติงอยู่
บ่ได้เคยเอารถเด้
ฮะ
บ่ได้เคยเอารถ
เออ
นี่เอารถคือหนึ่งบ่อันนั้นไปตัดอ้อยนี่แหละ
อ่าอ่า
ไปตัดอ้อยเลยรถทางบริษัทอ้อยได้มา เพราะว่า ทางตัดกลุ่มเขาเจ้าหับ
เออ
แบบนั้นตัดแล้วปีนี้แหละสิช่วยหยังเข้าบ้านเฮาในนี่นะ
เออ เออเออโอ้แสดงว่าเพิ่นเข้ามาเฮ็ดอ้อยแต่ละปีนี่เพิ่นเพิ่นก็มีรายเสียคือกันนะเนาะ
แม่น
โอ้เนาะอืมอืม
ทางบ้านนี่พอไปตัดหมดบ้านเด้
อืมอืม
ไปหับตัดอ้อยบริษัทเนาะ
อ่า
แต่มีหยังสิช่วยเหลือบ้านนี้บ่แบบนี้
โอ
เพิ่นก็ช่วยเฮ็ดทางให้
้ โอ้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  ไวเลยพี่น้องเนาะเพิ่นพากันเฮ็ดนะบุบบับบุบบับบุบบับแต่ว่ามันเป็นทางแดงเนาะ อ่าโอ้ถ้าได้แต่ข้างทางคอนกรีตนี่มันก็ยกโป้แหละ <laughs> ทางคอนกรีตใส่งบหลาย เอาแล้วมื้อหน้ามาลองดังเบิ้งบานจำบ่เชื่อนี่โอ้ยลูมๆรถ อ่ะ อันนี้นะเจ้าสิขุดด้านลงพื้นพุ่นบ่ หรือหรือว่าสิชุดขุดชุดชอดสิบ่
ชอดเจาะลง
โอ้แบบแบบล่วงเข้ามาเลย
นั่นแหละ
โอ้
ต้องใช้พื้นนี่
อืมอืมอืมแสดงว่าเราต้องได้เฮ็ดลึกๆลงเติบหนึ่งก่อนเนาะตัวนี้ อ่าอ่า อ่าถ้าเบิ่งพี่น้องเนาะไอ้โหดเฮ็ดแล้วแหละ อ่าสิทดสอบให้เบิ่ง <laughs> อ่า อ่าเจ้าไปตัดอ้อยเจ้าเจ้านอนเข้าไปเป็นไรเนาะ
นอนก็บ่นุ่ม
โอ้นอนกับบ่นุ่มสองคนน่ะ
นั่นแหละ
เออออกน้ำมันกันเที่ยวมาแล้วเป็นไงเจ้า บ่มันบ่คุ้มเนาะ
โอ้มันบ่คุ้มนะมันไก่
อ่าเบิ่ง
เฉพาะอันนั้นกลับไปกลับมาก็แสนหนึ่งแล้ว
เออ อ่า
มาน่ะก็เติมน้ำมันห้าสิบพัน
เบิ่งเด้อจากโรงงานอ้อยมานี่จักว่าฮอดจักอ่าสิบกว่าหลัก จะบ่กลัว
บ้านนี้เจ้าของงานน้อยไปก็ไกลอีกไปอยู่วังอยู่
อ่าบ่อนเจ้าอยู่นะ
แม่น
เพราะว่ามันต้องลงไปแคมป์ไปหยังพุ่นเนาะ
พูดเลยไปบ้านนาถมหมดอีก เลยไปว่าไกลๆ
ป๊าทุ
ภาคบัวบัวคำไปพุ่นเด้
อ่าอ่าอ่า แถวบ้านนาทอกนาทมพู
แม่นแหละ
อุ้ยเนาะไกลอีหลีฉัน อืมอืม อ่าคืออ่าแต่ว่าไปเป็นครอบครัวก็ได้ได้ไวอยู่ได้พี่น้องเนาะตัดอ้อยอ่าเพราะว่าถ้าว่าได้มือละ ร้อยร้อยปลายเนาะ
แม่น
อ่า ได้มือละแสนแสนปลายแสนปลายพี่น้อง อ่าแต่ว่า
ถ้าพวกตั้งตัวตัดเขาก็ได้หลายแหละ
อ่า
ว่าแล้วมือละแสนปลาย
โหด
พวกอัน ตัดเนาะบ่ได้ขึ้น
อืม
คือ
เอาอันคือขึ้นนี่กับเพิ่นบ่สั่งเฮาหรือว่าแล้วแต่ใจเฮาสมัครบ่
แต่ละแปลงเขาต้องสามัคคีกันหับ
เออ
ถ้าเขาบ่ขึ้นแปลงนี่เขาก็บ่เอาแบบนี้เจ้าสวนนะ
เออเพราะว่าอ้อยมันสิอั้งแม่นบ่
แม่นเพราะว่า อ้อยเขาเจ้าบ่ยังเอารถทีบเด้มันขี้ไล่
อืม
และ คือว่าไปหับแปลงนี้แต่ถามก็เคลียร์กันว่า คือเจ้าจะขึ้นบ่แบบนี้คันขึ้นเลยชุกอยจะให้ตัด
อืม อืม
เอาก็หับปากเลยก็สามัคคีกันพร้อมพากันหับได้
อ่า ตัดแล้วนี่ภายนี้มันเรียบร้อย <laughs> โอ้ย
แต่ว่าตัดแล้วบ่มีคนขึ้นนำหัวหน้ากลุ่มแย่นะ
เออ
แบบนี้แหละเราต้องหับ นำกันแบบนี้เออคือเออนำกัน
อ่าอ่า แสดงว่าตานุ่มกับอ่าไอโหเรานี่อยู่ทีมเดียวกันเนาะอ่าอยู่ทีมเดียวกัน มื้อหน้าเปลี่ยนอ่าสาวอ้วนไป เนาะสาวอ้วนเนาะ
เออ
อ่า
ไปนั่งอยู่แล้วข่อย
เออนั่งให้กำลังใจผัว <laughs> อ่าบ่แอบเด้อ
ตื่นนอน
เจ้าบ่ได้พาลูกเป่าลูกอย่างไงคือชะตาบ่
เขาไปเขาเลี้ยงไปเลี้ยงลูกง่าย
เอ อเออเออเอาเอาไปหาอันป้อนนมเพิ่นก่อนหั่นอยากนมนะฮะเนาะเบิ่งคักล่ะ อ่าไปหาป้อนนมก่อนไปหาป้อนนม เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพวกแอบแบบนี้ บริจักอย่างได้แบบนี้มีแต่อยากลิ้นอยากกิน อ่าอยากได้หั่นอยากได้นี่
ยาใช้ให้ตัวน้อยนาน
ไกลแล้วไกลแล้วแข็งๆที่ลำจากนั้นรู้ เพราะว่าถ้า อ่าเห็ดอ่อนๆบัดน้อยลูกมาเหยียบมาอย่างนี้ห้วย
แต่ไร
อันตรายเด้ แต่ว่านี่โอ้ย บาต้าพันธงโลดพี่น้องเนาะ รู้นี่ จังได้บัดเฮาดังไฟใส่เรือดังไฟใส่นี่แข็งๆบ่
แข็งแข็ง
เออเพราะมันบ่แม่นดินเปียกเนาะ ถ้าดินเปียกนี่แตกเลยพี่น้องเนาะแตกรุลงเลยเด้ อืม อืม เดี๋ยวอ่า ให้โหดเราเห็ดแล้วสิให้เราเอาเพืองจุให้เบิ่งพี่น้องเนาะ ลูกทุนเลยเลย นี่แล้วก็ถ้ามีก้อนเนียนนี่ละลายนี่โอ้ยเอาปูนก็ขึ้น เยี่ยมเลยแหล้ว เจ้าก็เฮ็ดเตาอบเป็นบ่
เป็น
เออเตาอบเจ้าคือมีไม้เนาะอันนี้ไม้ไม้อีล่างบ่แม่นหน้าเจ้าบ่
แม่น
เออห่วยได้หลายเต็มเลยนี่พี่น้องเนาะนี่นี่นี่ไม้สูงนี่แคบทางแคบหยังอีนี่ไม้น้ำทอกน้ำแทงอยู่โอ้ยเจ้าบ่ต้องเอาไว้ดอกไม้น้ำแทงนี่จะไม่ติ้วจักแล้วเอาไว้ขายเป็นไม้ลาไม้หยังมาเลยลาหนึงเท่าไหร่อ่ะ
หกแสน
หกแสนปาโถไม้ลางนี่คักพี่น้องเนาะดังไพ่มันบ่แตกไม้ลางอะ
ไม่รวมนี่สามแสน
ไม่รวมนะ
ล้านหนึ่ง
เออแม่นบ่บ่อันไม้นาเจ้าแล้วนะ
บ่
โอ้
นะคอยจะเข้าหัวนี่เด้
เออเออเดี๋ยวว่าแม่นบ่นะโธ่เนาะซ้ำสิเฮ็ดเอาได้นะใกล้แล้วพี่น้องเนาะใกล้แล้วใกล้สิสอดแล้วต้องเฮ็ดคักแน่นหนาเราเข้าเข้าซุมเจ้านี่กุ้มบ่เดือนเจ็ดเดือนแปดหรือว่าหรือว่าบ่ได้เคยอึดบ่
ปี
เออปีนี้เจ้าว่าได้สอบบ่เจ้านะ
สี่ชอบ
สี่สอบ <laughs> คือเบิ่งพี่น้องเนาะซาวกว่าคนนะ
เข้ามาเจ็ดสิบนะ
อ่าอ่าซาวกว่าคนบัดนี้เจ้ากินข่อยกินคือเบิ่งว่าสามสี่คนกินนี่ก็ยังบ่เป็นง่ายบัดนี้ไล่สัตว์เลี้ยงเขาอีกได้เนาะอ่าว่าขออนุญาตนำพี่น้องเนาะเกลือมาบาทหนึ่งก็โย่สามโตก็สามปั้นเลยพี่น้องเนาะไก่อีกบาทนี่เอาเลี้ยงมันต้องได้ให้มันกินเลย
แม่น
อ่าเลี้ยงเพิ่นบ่ให้เพิ่นกินเลย
มันมับแล้วเนาะ
เออเรียบร้อยซอดแล้วบ่
มาแล้ว
ซอดเรียบร้อยพี่น้องเนาะไปรถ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 หยังไปใกล้เด้อใกล้ทางใหญ่เด้อ
รถมาบุญนะมัน
อืมเดี๋ยวว่าสิมีระบงอยู่จักเนาะ
นี่นะสามผม
ปอโท
แต่ละเทื่อนั่นสาม
มักมวนอยู่นะทางนี้ก็เลยสามวง
มีวงกินเบียร์แน่วงเต้นธรรมดาแน่
<laughs> เออเพิ่นมาส่งแฮเนาะมาส่งแฮต่อไปก็จะได้ใช้บริการนะเพิ่นนี่จักคือว่าแล้วบ่บ่แน่เด้เอ้ย
อืม
โอ้เจาะลวงเข้ามาเลยบัดเนาะใส่พื้นบ่เปลืองชาวอ้วนเนี่ยจะเฮ็ดสินะ
อ่า
บ่เปลือง
ตามมือจะผลิตอะไรจะรู้ฮะบางทีมือจะ
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิฮักไม้มาทดสอบก่อนพี่น้องเนาะมิวสิกก่อน ฮะยังไม่ได้หาววะนี่นี่นะนี่เพื่องเพื่องก็ได้แล้วนี่ทดสอบกันทดสอบกันคำเลยแถมในนี่แหละเด็กน้อยวันศิลเนี่ยกะจะเกี่ยวบ่เกี่ยวแหละว่าเป็นน้ำวันศิลบ่วันศิลนี่เพราะว่าบ่แม่นวันศิลมันก็ให้อยู่เนาะและบัดนี้บัดมาจับใจเอาแต่มือวันศิลนี่แต่จริงบ่แม่นวันศิลมันก็ให้เอาดังรถน้ำนี่น้อยมันสิปักลูกบ่เลยอืมนี่คือสูตรดั้งเดิมแต่ข้าวพ่อข้าวแม่เพิ่นยังบ่ได้มีเต่าได้พี่น้องเนาะกี่ออกไปให้ไปหน้าก็มีแต่นี่แหละพากันเฮ็ดระวังเหยียบน้ำเด้อล่ะเด้อน้ำเด้อ
น้ำเลย
อืม
บ่รื้อบ่รื้อไปนั่งอยู่
พอดีกับหมอน้อยโอ้เตาฟืนความเลิกเพิ่นนี่เอาช้ำที่อ่าฟืนเฮาลมเนาะเพราะว่าถ้าหอมหลายกับมันบ่จูบแม่นบ่อ้าย
บ่จูบ
อืมเดี๋ยวตายจุ่มให้เบิ่งเนาะเพราะถ้าเฮาเฮ็ดหอมหลายมันก็บ่จูบเลยพี่น้องมันบ่มีอากาศเข้าอย่าพากันมาเหยียบเด้อล่ะเด้ออ่าอย่าพากันมาเด้อ
เหยียบก็ได้แค่นั้นอย่าปอนตีนลง
เออเจออ่าตอนยังมีไพ่อยู่นี่โธ่
เหยียบ
ได้
บ่แตกดอกเหยียบ
โอ้ยมันแข็งเลยโอ้ยคักปานนังบันแต่ว่าตัวนี้นี่บ่ได้เห็นหูอากาศเด้บ่ได้เห็นหูพี่บ่
บ่
เพอมันพิวขึ้นมาอยู่แล้วเนาะ
ทิวเอาเฮ็ดทับสี่เหลี่ยมเนี่ยก็ได้
อืม <laughs> มาบ้านเลยแล้วว่าเรียบร้อยลองเบิ้งลองเบิ้งมานี่ลองเบิ้งเฮ้ยมิวสิก นี่ ควันมาแล้วพี่น้องควันมาแล้ว
เอากับพายพื้นคุณนะลูก
เอ๊ะนี่ก็ได้แล้ว น้ำนี่บักรถน้ำนี่บักไว้พื้นนี่มันหล่นลงมาโอ้ยเนาะ นี่ บ่ เออเพิ่นยังบ่ติดเพิ่นยังบ่ติด ติดก่อนเถอะ เจ้าไปหาแมงแข้งเจ้าขึ้นต้นไม้เจ้าเคยด่างไฟบ่
บ่
นั่ง
ด่างไฟอยู่พื้นมันน่ะชามันค่อยขึ้นไปนะ
อืม
ปาโธ่บัดยามเพิ่นบินลงมาน่ะเพิ่นบินมาใส่แสงไฟน่ะ อ้อมๆแถวกองไฟโอ้ย แต่แมงแข้งยามนี่ค่อนข้างที่ว่าโมเฮ ตกลงซะ ต่อยจนกระต้องอยากขาด
ต่อยาก
เพิ่นนั่นจับมันใบเนาะ
นั่นน่ะ
นี่ ถ้าถ้ามันแค่พูดกับแล้วเขาจังมั่งๆลง อ่านี่มันนี่ เอาให้เพิ่นติดก่อนเนาะ
บ่แคบดอก
แบบนี้เหรอติ นี่พี่น้องเนาะเอออ๋อน้ำ เบิ่ง นี่จะคือเพิ่นติดแล้วบาดนี่ปูเห็นบ่พี่น้องเนาะเห็นบ่ ขึ้นแล้ว อ่าฮะ ลมมันสิเปื้องไปใช้ มันคือไฟแห้งๆมันก็หลวบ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 ขึ้นมานี่เลย อืม ได้ผลได้ผล อืม อ่า อืม อืม ปลาให้คักปัญญังสาวอ้วนเอ้ย <laughs> เรียบร้อยเรียบ
ปูลูกเล่นปู
เอออย่าลิ้นเด้ออย่ามันปักมือเด้อ เป็นได้ชาวอ้วนบุญนี่ก็หมูมีอ่าน้ำเพิ่นอยู่บ่
บ่
เอ้าบ่ได้หมูเข้าหมูหยังบ่ใช่ทางบ้าน
ยังบ่ได้
บ่แบบเอื้อนหญ้าได้ไป
เอ
บ่ได้แดดเพิ่นลงโมอยู่เฮือนอยู่
อ อ่าอ่าเพราะว่า ทางบ้านบ่ต้านะเฮือนหนึ่งสามสิบกิโลบ่
เข้าละ
เข้าแล้วก็
หกหนึ่ง
เออแล้วก็เงิน เฮือนหนึ่งสามพันพี่น้องเนาะ อ่าสามพัน
ประมาณนั้นแหละ
อ่า
ประมาณเดียวกัน
สามพันเนาะเบิ่งเบิ่ง อ่า
แต่บ่มีเข้านี่สิลงโมแต่เงิน
อืมอ่ะเนาะอันนี้ แต่ว่านี่ก็เอาไว้หมูน้ำเพิดพี่น้องเนาะเบิ่ง เอาไว้หมูน้ำเพิดก็ได้ อ่ะพอได้อ่ะบุญน้ำกันเนาะอ่า เพราะว่าถ้าบ้านมาต้าได้สามพันพี่น้องเนาะกับข้าวสามสิบกิโล อ่าประมาณนั้นแหละอ่าโอเคสาวอ้วนอ่าเนาะโดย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 ีโดยอ่าเมื่อป้าเด้อโหดเด้ออ่าคำเลยพี่น้องเอ้ยอ่าอ่าโอเคฉันพี่น้องเนาะเอาเอาไว้พบไว้พ่อกับบอต้าในคลิปต่อไปเบิ่งเด้อทางนี้เด้อมอดเห็ดเตาทางนั้นทางนี้งายท้องพอแห้งแล้วนี่
สบายด
<laughs> อ่ะขอให้อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่าอย่างใดโรคภัยไข้เจ็บขออ่าอย่าให้มาเบียดมาเบียดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อเนาะอ่าร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุคนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย